โอเคครับ ก็เห็นว่าในในนี้ยังมีน้องๆหลายคนที่แบบว่าเป็นเป็นน้องๆเล็กๆครับ ก็ อาจารย์มี การแบบว่าค้นหาแรงบันดาลใจสมมติว่าแบบอันเนี้ยเราเราสมมติเราเราจะมาเนี่ยมาอยากเรียนคณะทางสายนี้ละอาจารย์มีวิธีในการแบบว่าค้นหาแรงบันดาลใจในการอ่านหนังสือหรือว่าการเตรียมความพร้อมให้กับน้องๆครับทั้งทั้งสำหรับน้องที่เรียนในอยากเรียนในคณะแพทย์และอยากเรียนในคณะทันตแพทย์เนี่ยครับ
อืมจริงๆทั้งทั้งแพทย์แล้วก็ทันตแพทย์เราเป็นสาขาวิชาชีพทางเหมือนทางชีวะครับอืมจริงถ้าเกิดใครอย่างสมัยสมัยผมเรียนม
ครับผม
สี่ม ห้าม หกเนี่ยก็ชอบอ่านชีวะมากเลย คืออ่านแล้วมันรู้สึกสนุกดีอ่านไปได้เรื่อยๆบางทีก็ไปซื้อหนังสือภาษาอังกฤษมานั่งอ่านอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห
เออมันมันก็รู้สึกมัน คือรู้สึกว่าเออถ้าเรียนทางสายเนี่ยมันต้องต้องเน้นการอ่านหนังสือค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเรียนสาขาแพทย์เนี่ยมันมีเนื้อหาหลายวิชาที่ค่อนข้างมาก โดยเฉพาะอีกหน่อย
ควิด
อีกหน่อยมันคือความรู้ทางการแพทย์มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะ
ของเก่าเราก็ต้องรู้ของใหม่เราก็ต้องตามให้ทัน
ของเก่าก็ต้องรู้ไอ้ของใหม่มาใหม่ทุกปีทุกปีเราก็ต้องอ่านเหมือนเนื้อหามันก็จะมากขึ้นทุกปีอะไรเงี้ยงั้นถ้าเกิดใครชอบอ่านหนังสือรู้สึกสนุกกับการอ่านหนังสือเนี่ยครับก็อาจจะเหมาะกับการเรียนตรงนี้ครับ แต่ว่าของทันตแพทย์มันจะคือของหมอกับของของหมอฟันจะต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าของหมอเขาเน้นเรื่องการอ่านหนังสือการเรียนบรรยายการค้นคว้าด้วยตัวเองเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ว่าของหมอฟันเนี่ยก็ต้องอ่านหนังสือเหมือนกันเพียงแต่ว่าไม่เยอะเท่าของของหมอเขาเพียงแต่ว่าเราจะเน้นตรงเรื่องหัตถการนะครับอย่างที่น้องไปฝึกกันเนี่ยก็คือฝึกอุดฟันฝึกนู่นฝึกนี่ฮะมันถ้าใครเหมือนชอบงาน เขาเรียกว่าอะไรฮะงานประดิษฐ์ประดอยที่ใช้แบบใช้มือใช้อะไรเหมือนงานปั้นงาน แกะสลักอะไรเงี้ยถ้าใครชอบงานศิลปะตรงนี้ก็จะช่วยให้เวลาเรามาเรียนทันตแพทย์เนี่ยก็จะเหมือนสนุกกับมันมากขึ้นนะ
เกิดคำถามนะครับสมมติว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราไม่เก่งงานพวกนี้เลยแล้วหมอฟันเนี่ยเรียนได้เราไปเรียนหมอดีกว่าไหมหรือหรือว่าหมอเขาก็มีงานหัตถการที่ใช้ความละเอียดละออเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม คือหมอก็มีงานหัตถการเหมือนกันนะแต่ว่าหัตถการของหมอเนี่ยจะไม่ได้แบบเป็นละเอียดอะไรเท่าของทันตแพทย์นะอย่างเช่นการ
อย่างงานเย็บแผลพวก suture อะไรเงี้ย
เออใช่เหมือนงานเย็บแผลเงี้ยครับงานเย็บแผลก็เหมือนเย็บผ้าสอยผ้าทั่วไปถ้าเปรียบเทียบอะไรเงี้ยฮะว่ามันก็เย็บแผลเหมือนเย็บผ้าอย่างเงี้ย
วันนี้น้องๆก็ลองกลับไปฝึกลองแกะสลักผลไม้กับลองเย็บผ้าดู
มันก็
<laughs> เผื่อจะรู้ว่าชอบแบบไหนมากกว่า
ว่าก็จะเป็นพวกเอ่องานเอ่อใส่ท่อท่อช่วยหายใจอะไรเงี้ยครับหรือว่าเจาะปอดเจาะท้องเจาะอะไรก็ว่าไปพวกนี้มันจะเป็นงานเหมือนงานค่อนข้างจะใหญ่ มันจะไม่เหมือนงานอุดฟันไงคือมันหน่วยมันเล็กๆเป็นมิลลิเมตร
ระดับมิลลิเมตร
ใช่ระดับมิลลิเมตรอะไรเงี้ยฮะมันก็จะละเอียดกว่าเยอะ อืม ของหมอก็มีหัตถการเหมือนกันแต่จะไม่ละเอียดเท่าของทันตแพทย์ครับ
อ่าก็สงสัยอย่างหนึ่งทำไมถึงอาจารย์ถึงต้องเรียนทั้งคณะแพทย์และทันตแพทย์นะคะ
เออก็คือเพราะว่าศาสตร์ทางด้านเวชศาสตร์ช่องปากที่ผมอยู่เนี่ยคือมันต้องใช้ความรู้ทางด้านการแพทย์ประกอบในการดูแลรักษาคนไข้ด้วยจริงๆคนที่เรียน เอ่อทั้งหมอฟันแล้วก็หมอเนี่ยในประเทศไทยเรามีเยอะแล้วนะครับน่าจะเกินร้อยคนแล้วนะครับตอนเนี้ยอย่างในคณะเราเนี่ยก็มีสักสิบกว่าคนแล้วครับคณะทันตจุฬาเราเนี่ย
อาจารย์นี่ถือว่าอยู่ในรุ่นแบบบุกเบิกอะไรอย่างเงี้ยเลยไหม
ไม่ไม่ขนาดนั้นนะอยู่ในรุ่นหลังๆแล้วล่ะครับรุ่นรุ่นก่อนๆมันยังมีไม่เยอะมากแต่ปัจจุบันก็เรียนกันเยอะแยะไปหมดแล้วครับคือแต่ส่วนใหญ่จะเป็นในทางที่แบบจบทันตแพทย์แล้วไปเรียนหมอต่อนะยังคนที่เรียนหมอจบ
<laughs> แล้วมาต่อทันตแพทย์
แล้วมาต่อทันตแพทย์มันไม่ค่อยเห็นยังไม่เคยเห็นเลยครับแต่มันอาจจะมีนะแต่ไม่เคยเห็นมาก่อนส่วนใหญ่ก็คือจบทันตแพทย์ก่อน
<laughs>
แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นทันตแพทย์ในสาขาเนี่ยเวชศาสตร์ช่องปากหรือว่าในสาขาของศัลยกรรมพวกนี้ต้องใช้ความรู้ทางด้านการแพทย์ประกอบหรือว่าบางทีถ้าจะไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยเขาก็ require ว่าอยู่ต้องจบทั้งทันตแพทย์ทั้งหมอ
จบหมอ โอ
เขาถึงจะรับอะไรเงี้ยเขาก็มีความจำเป็นต้องไปเรียนหมอต่อ
้
แต่ในในแง่ของการดูแลคนไข้เนี่ยมันต้องใช้ความรู้ของหมอในการในการประกอบ ในการดูแลคนไข้อยู่แล้วในการรักษาอะไรเงี้ยครับประกอบกับผมก็ส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ชอบงานศิลปะเท่าไหร่
อ๋อก็เลย
ไม่ค่อยชอบงานทันตแพทย์เท่าไหร่ครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นพอมีโอกาสในการไปเรียนต่อหมอเข้ามาก็
ก็เลย
ก็โอเคก็รู้สึกว่าเออดีนะเราอาจจะชอบทางนี้ครับก็เลยไปเรียนหมอต่อ
แล้วไปแล้วก็พบว่าโอเคเราชอบ
เออมันก็สนุกครับเรียนแล้วมันก็ค่อนข้างสนุกไปได้เรื่อยๆอะไรเงี้ย อืม
แล้วกลับมาก็คือเป็นเป็นประโยชน์ต่อการประกอบในประกอบงานในสาขาวิชาที่เราอยู่ด้วย
ใช่ก็เป็นเป็นประโยชน์ต่อทั้งคณะด้วยครับเพราะว่าในคณะเราก็ต้องมีคนที่มีความรู้ทางด้านการแพทย์มาคอยสอนน้องๆแล้วก็ในแง่ของการดูแลคนไข้ก็ต้องก็ต้องมีหมอเหมือนกันนะในการดูแลรักษาคนไข้ในโรงพยาบาลของเรา มันก็ได้ประโยชน์ทั้งสองต่อทั้งเรื่องการเรียนการสอนแล้วก็เรื่องของการรักษาพยาบาลด้วยครับ อืม
ค่ะก็อยากจะให้อาจารย์ฝากถึงน้องๆแนะนำสำหรับคนที่ตอนนี้ยังเลือกไม่ถูกระหว่างจะเรียนแพทย์กับทันตแพทย์
ก็แนะนำว่าอาจจะต้องรู้จักตัวเองก่อนนะครับคืออย่างที่ผมพูดไปว่าในศาสตร์ในการเรียนหมอเนี่ยจะเน้นเรื่องการอ่านหนังสือการค้นคว้าการฟังบรรยายการอภิปรายคนไข้อะไรเงี้ยซะมากกว่าในขณะที่ของหมอฟันเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องของการทำหัตถการหรือทำงานฝีมืออะไรเงี้ยค่อนข้างจะเยอะกว่า เพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับว่าถ้าใครเหมือนชอบงานฝีมืออยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ อืมมันการมาเรียนทันตแพทย์น่าจะรุ่งกว่า ในขณะที่คนที่แบบเหมือนไม่ชอบงานฝีมือเลยแต่ชอบอ่านหนังสืออะไรเงี้ยฮะถ้าไปเรียนหมอเนี่ยอาจจะรุ่งกว่า แต่ว่านี้พูดถึงในแง่ของการเรียนนะครับทีนี้ในแง่ของชีวิตการทำงานมันก็ต่างกันนะฮะเพราะว่าของหมอเนี่ยแน่นอนนะจบมางานค่อนข้างหนัก ต้องมีทั้งอยู่เวรใช่ไหมฮะอยู่บอร์ดดูแลคนไข้ทั้งโรงพยาบาลอะไรเงี้ยฮะเพราะถ้าอยู่อยู่เวรก็เหมือนกับตอนเราที่ตอนเราเรียนนะฮะเราก็ดูแลคนไข้ตั้งแต่เช้าใช่ไหมแปดโมงพอเสร็จประมาณสี่ห้าโมงเย็นก็อยู่เวรต่อ อยู่ถึงเช้าอีกวันหนึ่งนะใช้วันหนึ่งเราก็ทำงานต่อเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ
ทำงานต่อทำงาน
เพราะ
ปีใหม่ก็ไม่ได้หยุด
ต่อ
ใช่ปีใหม่แทนที่เขาหยุดกันเราก็ต้องมานั่งดูแลเพราะว่าปีใหม่อุบัติ
คนบาดเจ็บก็เยอะ
อุบัติเหตุอะไรก็เยอะใช่ไหมเราก็ต้องอยู่ประจำห้อง อี อาร์ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนอะสงกรานต์ปีใหม่ก็ต้องคอยดูคนไข้เหมือนกันอะไรเงี้ย ในขณะที่การทำงานของหมอฟันเนี่ยมันจะเหมือนเป็นเป็นจ็อบๆอะไรเงี้ยครับ
หารจัดการเวลาได้
ใช่คือเราสามารถบริหารจัดการเองได้คลินิกมันก็ไม่มีใครเปิดถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ยส่วนใหญ่สองสามทุ่มเขาก็เลิกกันแล้วอะไรเงี้ยฮะแล้วเราก็สามารถจัดการตารางเวลาอะไรไม่ได้มีเวรที่เฉพาะเจาะจงได้ มันในแง่ของการทำงานก็จะต่างกันด้วยเมื่อเราจบไป
เรียกว่ามันก็มีความแตกต่างที่ค่อนข้างชัดเจนอย่างส่วนตัวอาจารย์เคยคิดอยากจะแบบว่าเรียนหมอปุ๊บอยากไปทำงานแบบเป็นแพทย์เต็มตัวเลยอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ใช่
อืมคือคือทำงานเป็นแพทย์ค่อนข้างหนักครับสมัยผมจบปีแรกๆเนี่ยก็ไปทำงานทั้งแพทย์แล้วก็ทั้งหมอฟันด้วยคือทำสองอย่างเลยมีอะไรทำก็ไปทำหมดเงี้ยครับแต่พอทำไปได้สักสองสามปีแล้วรู้สึกว่าเออทำงานแพทย์เนี่ยมันเหนื่อยคือมันรบกวนเวลานอนเราค่อนข้างเยอะบางวันมันต้องอดนอนนะคือเราก็ทำงานอยู่ในมหาลัยใช่ไหมครับบางทีทำงานตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นหกโมงเราก็ต้องรีบไปอยู่เวรต่อที่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยครับ ก็บางบางคืนถ้าคนไข้น้อยก็ได้นอนถ้าคนไข้เยอะตลอดคืนก็ทำงานทั้งคืนเลยก็มีอย่างเงี้ย แล้วมาตอนเช้าแปดโมงก็ทำงานต่ออีกแล้วยังไม่ได้พักเลย <laughs> ก็รู้สึกว่ามันจะค่อนข้างจะเหนื่อยครับแต่ขณะที่ทำงานทันตแพทย์เนี่ยมันสบายครับ คือค่อนข้างสบายกว่านะครับในแง่ของเวลาการทำงานเพราะว่าสองสามทุ่มก็เลิกแล้วแล้วก็กลับบ้านมีเวลาส่วนตัวมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ อืม
แล้วแบบเรื่องของผลผลกระทบต่อร่างกายเมื่อกี้มีพูดถึงเรื่องของการแบบไม่ค่อยได้พักผ่อนอะไรอย่างนี้แล้วแบบ สมมติว่า อ่าหมอฟันเราจะมีเรื่องของ position ในการทำงานอะไรอย่างนี้
ปวดหลังปวดคอมีล็อกอย่างเงี้ย
อ่ามีมีปัญหาสุขภาพตามมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มีแนวทางในการมีความเห็นยังไงตรงนี้บ้างครับ
เออมันมันก็ต้องมีอยู่แล้วครับในในของหมอเนี่ยหมอผ่าตัดเขาก็ต้องยืนยืนผ่าตัดทั้งทั้งวันอะไรเงี้ยเหมือนกันเพราะฉะนั้นจุดเนี้ยอยู่ที่ว่าเราต้องฝึกตัวเองมากกว่าให้ให้ทำงานอยู่ใน position ที่แบบไม่งอหลังไม่ก้มหน้าก้มตาไม่อะไรเงี้ยครับเพื่อที่ว่ามันจะได้เหมือนไม่ให้เรามีอาการปวดหลังหรือกล้ามเนื้ออักเสบระหว่างการทำงานอะไรเงี้ย
ก็ไม่ว่าจะเป็นหมอหรือหมอฟันนะคะสุขภาพของหมอและหมอฟันเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองด้วย
เป็นหมอก็ป่วยได้นะ
อ่า ใช่หมอก็ป่วยได้
หลายหลายคนจะมีความคิดที่แบบว่าเป็นหมอทำไมไม่สบายอ้าวหมอก็คนเลย
ก็ อ่าหมอก็คนเออก็ก่อนที่จะไปรักษาคนอื่นได้เราก็ต้องให้ร่างกายเราพร้อมที่จะไปช่วยคนอื่นอ่า
อืม
ถึงตอนนี้แล้วน้องๆหลายคนอาจจะแบบมีคำถามอยากให้ส่งคำถามขึ้นมาเลยค่ะยกมือหรือว่าส่งพี่ๆสตาฟได้เลยไม่ต้องอาย
มีไหมครับมีน้องๆอยาก ถามอะไรเกี่ยวกับประเด็นตรงนี้ไหมครับ ถามมาได้เลยน้องๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ถามได้นะฮะ
ถามได้นะคะ
ยังไม่ได้ฟังอะไรก็ถามถามได้เลย
โอกาสไม่ได้มีง่ายๆนะคะน้องถามเลย
หรือว่าน้องที่บางคนอาจจะเพิ่งเข้ามาตอนครึ่งหลังนะครับมีอะไรอยากจะถามแบบว่าในส่วนของ เนื้อหาในช่วงแรกอะไรอย่างเงี้ยฮะน้องก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรกันไปนะ <laughs> น้องมีอะไรอยากถามไหมครับ พี่ยีนครับพี่ยีน อ่าไม่ครับไม่ไม่ อ่าไม่รู้ไม่รู้
ถามเลยไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
ถามถามได้เลยนะถามได้เลยครับ น้องออกมาถามคำถามใช่ไหมฮะ
น้องกำลังออกมาเออ
แต่เท่าที่ดูส่วนใหญ่จะเป็นน้องม สี่ ซะเยอะนะเพราะฉะนั้น
ใช่น้องอาจจะยังไม่ไม่เจอทางเลือกของตัวเอง
น้องเออยังอาจจะยังเหมือนดูดูอยู่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าเราอยากจะไปเรียนทางไหนมากกว่ากันเพราะน้องยังมีเวลา
ใช่
อีกสักปีสองปีในการตัดสินใจครับ
อืม
อืม
น้องมีเวลาหาข้อมูลอีกเยอะนะฮะ
อืม
ก็เตรียมตัวกันไประหว่างนี้
อ่ะอย่างตอนที่พี่ซุย
<laughs> ผมเหรอฮะ
มสี่อย่างนี้ ตอนนั้นอยากเป็นอะไร
ตอนนั้นยังรู้สึกไม่อยากเป็นอะไรเลยฮะรู้สึกว่าก็เรียนเรียนไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ไม่เป็นคนที่ไม่ไม่มีแรงบันดาลใจกับเรื่องอะไรพวกนี้เป็นพิเศษหรือว่าใช้ชีวิตไปวันๆมากๆแบบ
เออ หวั่นไหว
ย้อนย้อนกลับไปรู้สึกว่าเออถ้ารู้ถ้ารู้ตัวเร็วเราก็อาจจะแบบว่าคือเหมือนการที่เรารู้ว่าเราชอบอะไรมันเป็นตัวผลักดันอย่างดีที่แบบเราอยากจะทำอะไรบางอย่างเราก็จะมีความตั้งใจกับมันมากขึ้นใช่ไหมฮะ อย่าง น้องๆม สี่ ก็ตั้งใจเรียนใช่ไหมฮะเพราะว่าเนื้อเนื้อหาที่เราเราต้องยอมรับว่า ระบบการสอบในปัจจุบันทุกวันนี้ก็คือมันคือเนื้อหาที่เราเรียนในโรงเรียนเราก็ต้องมาสอบเพื่อคัดเลือกเพื่อเข้ามาในคณะอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบแพทย์ทันตแพทย์ที่เราสอบผ่านระบบมากมายกสพทไม่ใช่อะไรอย่างนี้คือเราก็ต้องแบบว่ามีความรู้ครบทุกด้านอย่างที่น้องๆรู้สึกว่าเออเราเข้ามาเรียนหมอเราอาจจะไม่ต้องเจอกับฟิสิกส์แล้วอะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างจริงๆอย่างของเมื่อกี้ที่อาจารย์เบิร์ดบอกก็คืออาจารย์คนชอบชีวะก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเหมาะกับการเรียนทางด้านแพทย์ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าคือฟิสิกส์จริงๆมันก็ใช้เหมือนกันแต่มันใช้น้อยครับส่วนใหญ่จะเป็นทางด้านชีวะอะไรอย่างนี้มากกว่า
ใช่
ที่เป็นจุดเด่นในการเรียนสายแพทย์ของเรานะครับ
อ่ามีคำถามแทนน้องน้องไม่ถามพี่ถาม ถ้าถ้าถนัดซ้ายอย่างนี้น้องบางคนถนัดซ้ายคิดว่าจะเป็นอุปสรรคไหมถ้าเรียนทันตแพทย์
ทั้งทั้งอาจจะทั้งแพทย์และทางทันตแพทย์เหมือนอย่างทราบมาว่าในการผ่าตัดเขาก็มี
เออ
position ที่ชัดเจนว่าแบบทีมทำงานเขาแบบหมอจะเข้าทางนี้อะไรเหมือนเหมือนกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ของของแพทย์อาจจะไม่ได้ไม่ได้ fix มากครับคือสามารถถนัดซ้ายเนี่ยก็สามารถทำงานผ่าตัดอะไรที่ใกล้เคียงได้ แต่ว่าถ้าเรียนทันตแพทย์เนี่ยจะค่อนข้างลำบาก
จำกัดด้วยอุปกรณ์ใช่ไหม
เพราะว่าอุปกรณ์ทุกชิ้นที่ออกมาเนี่ย unit ทำฟันเก้าอี้หรืออะไรพวกเนี้ยฮะมันจะออกแบบให้สำหรับคนถนัดขวา งั้นส่วนใหญ่คนที่ถนัดซ้ายเนี่ยก็จะมีเวลาปีหนึ่งปีสองปีสาม สามปีในการฝึกให้ตัวเองใช้มือขวาได้
ถนัดขวา
เพราะว่าต้องต้องใช้มือขวาได้จริงเพราะว่ามันเครื่องเครื่องมือมันไม่ได้ออกแบบมาให้สำหรับคนที่ถนัดซ้ายอะเหมือนเราเหมือนเราใช้กรรไกรนึกออกไหมฮะเราใช้กรรไกรเราลองเปลี่ยนไปใช้กรรไกรมือซ้ายเนี่ยจะรู้สึกไม่ค่อยถนัดใช่ไหมเพราะกรรไกรมันออกแบบให้เรามาสำหรับใช้มือขวาเป็นหลักอย่างเงี้ยฮะเครื่องมือของทันตแพทย์จะยิ่งกว่านั้นเองครับเพราะว่า ทิศทางอะไรเงี้ยมันคือมันต้องเป็นถนัดขวาเท่านั้นเลย อืมแต่ว่ามันมีเวลาอีกอยู่สามปีกว่าเราจะขึ้นคลินิก เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ทุกคนที่ถนัดซ้ายเนี่ยก็เวลาขึ้นคลินิกก็มักจะไม่มีปัญหาเพราะเขาจะได้รับการการฝึกคือบอกบอกตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วว่าให้ฝึกไปเลยว่าต้องต้องฝึกให้ใช้มือขวาได้นะ
ฝึกมาแล้ว
พอปรากฏว่าพอขึ้นคลินิกไปเก่งกว่าเพื่อนนะฮะเพราะว่าใช้ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
โอ้
เข้าได้ทุกมุม
ใช่เวลาเวลาถอนฟันอย่างเงี้ยฮะคือจะใช้มือซ้ายก็ได้ใช้มือขวาก็ได้อย่างเงี้ยครับก็จะเก่งกว่าเพื่อนด้วยซ้ำไปนะครับ
สุดยอด
อืม
จุดนั้นเราก็ <laughs> ถนัดซ้ายก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
สบายมาก
เออโอเคมีมีมีครับมีน้องๆสามารถถามได้เต็มที่
ถามได้เลย
น้องๆจะต่อยมวยเหรอครับเมื่อกี้ <laughs> ถามถามได้เลยนะถามได้ทุกทุกเรื่องเลยฮะ
ถามสงสัยถามได้เลยถามได้เลย
อืม ครับผม น้องเหมือนอยากถาม
สงสัยนอกเรื่องจากนี้ก็ได้นิดนึงก็ได้อ่า
มาถามได้แล้วเอาไมค์ไมค์มาแล้วไมค์มา
อ่าไม่ ไม่ต้องอายน้องอายถามเลยค่ะ
<laughs> น้องน้องดูอยากถามอะพี่รู้ อ่ะ เอาละ <laughs> น้องเขินน้องเขิน
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องเขินน้องคนเยอะแยะเนาะ
เออ เดี๋ยวเสร็จจากกิจกรรมตรงนี้น้องยังมีโอกาสได้ไปเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับงานในคณะเรา งานก็อ่ะเอาอะไรครับอะไรครับ
ถามเลยค่ะ
ครับครับผมเอาเลยครับ
เตรียมตัวยังไงคะ
เตรียมตัวเตรียมตัวอะไรครับเตรียมตัวอะไรครับ
เตรียมตัวในการสอบเข้า
อ๋อเตรียมตัวในการสอบเข้าครับอาจารย์ครับ
อ๋อ
นี่ต้องถามต้องถามน้องปีหนึ่งแล้วมั้งครับ
อ๋อ
<laughs> ใช่
เพราะสมัยผมสมัยผมสอบเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากปัจจุบันเยอะมากแล้ว
อ่า
อืมใช่ครับ
ครับ เลยไม่รู้ว่าตอนนี้ไอ้ระบบแกดแพทอะไรเนี่ยมัน
อ่าใช่ใช่ครับ
มันผมบอกตรงว่านี่ตามไม่ทันนะเพราะฉะนั้นเรื่องการเตรียมตัวสอบเนี่ย แนะนำว่าสอบถามรุ่นพี่ที่เป็นปีหนึ่งปีสองอะไรเงี้ยที่เขาเพิ่งสอบมาใหม่ๆน่าจะเหมาะกว่า
อืม จริงๆแล้วคือการเรียนในโรงเรียนเองก็คือสำคัญยอมยอมรับว่าเดี๋ยวนี้การเรียนพิเศษเข้ามามีส่วนสำคัญมากจริงๆในการสอบของนักเรียนในปัจจุบันเพราะว่าเหมือนกับว่าการสอบรับตรงหลายๆอย่างก็คือเราจะสอบตั้งแต่ช่วงจบม หกเทอมหนึ่งซึ่งบางทีเรายังเรียนเนื้อหาไม่ครบแล้วเรายังขาด
ยังเรียนไม่จบเลย
โอเคโทษครับโอเคเรายังขาดบางทีเรายังขาดในส่วนของเนื้อหาที่เป็นม หกเทอมสองใช่ไหมฮะก็การเรียนพิเศษจะเข้ามามีบทบาทสำคัญในตรงนี้แล้วก็คือ คือน้องก็ต้องเรียกว่าขยันขยันนะครับหรือว่าทำโจทย์ทำโจทย์อย่างอย่างเลขเลขคงจะหนีไม่พ้นการทำโจทย์ใช่ไหมฮะ
อย่างพี่เนี่ยพี่จบเตรียมใช่ไหมแล้วเรียนพิเศษเยอะมากแต่สุดท้ายคือตอนสอบเนี่ยพี่สอบตรงไม่ติดหลุดสี่อันดับเลยคือเลือกสูงมากแล้วสุดท้ายก็ไปแอดติดและทำให้รู้ว่าการเรียนในโรงเรียนอะไอความรู้ที่เราไปใช้สอบแอดติดอะคือความรู้ที่เรียนสามปีในโรงเรียนคือเราไม่ได้ทิ้งคือความรู้ทุกอย่างอะมันสะสมกับอยู่กับเรามันอยู่ที่เราเอามาใช้
อืม อืม อืม
เวลาสุดท้ายอ่ะอยากให้น้องม หกเนี่ยเริ่มตั้งแต่ม ห้าเทอมสองก็เริ่มทำโจทย์ได้แล้วคือการทำโจทย์มันไม่เหมือนการอ่านอะน้องน้องอ่ะต้องแบ่งอ่ะอ่านพอให้สรุปคร่าวๆแล้วมาทำโจทย์ทำโจทย์น้องก็จะรู้ว่าน้องยังไม่แม่นตรงไหนตรงไหนที่ยังไม่แม่นก็เขียนไว้อ่ะเรื่องอะไรแล้วเราก็กลับไปอ่านตรงนั้นมันเหมือนกับการลงสนามจริงอืมแล้วก็มีสอบอะไรก็สอบให้หมดมันฝึกความตื่นเต้นจริงๆนะ